กล่องสุ่ม
เฮ้ย
วันนี้เล่นของแพงด้วยไม่เอาแล้วนะ10 บาท20 บาทอ่ะ
เท่าไหร่ฮะเนี่ย
นี่ มินิโซครับ เดี๋ยวเราเล่นตัวที่มันแบบว่าเป็นกล่องที่มันมี secret นะ
อืม
มีกี่อันนะเอาตัวที่มี secret อ่ะหยิบมา
อันนี้เน้นความชอบส่วนตัว
หยิบมาคนละอันเลย
อืม
วันเลยเหรอ อะไรไหนบ้างฮะ
เดี๋ยว
อันนี้เอาไหนเอาไหนเอาไหนเอาจิ้มดิ
มาด้อมๆมองๆให้เจมส์จิ้มก่อนนะ
ไอ้เจมจิ้มก่อนดิ
อันกลางนั่นแหละ
ไอ้เฮ้ย
เออ
มันมี secret คือตัวนี้นะ ได้อาเจมไอ้แคมจิ้มดิแคม
แคมจิ้มเลย
โอ้ผมนี่เด็
อันนี้ฮะ
เออ
อันนี้ secret ก็มีนะเป็นตัวนี้นะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ผมขอเลือกเองเพราะว่าอันนี้เชี่ยอยากได้มากผมว่าอันนี้แหละ
อะไร
ดู secret ดิชุดว่ายน้ำสีชมพูด้วยไอ้เหี้ย
คุณชอบชุดว่ายน้ำเหรอ่ะ
เชี่ยอยากได้จริงๆขอให้มาเหอะ มินเนี่ยมันมีตัว secret นะเฮ้ยหรือว่าอันนี้เลยที่มึงหยิบขึ้นมา
อันนี้มี secret
เอานี้เลยมะ
อืม
อันเนี้ย มีเอาปะ
มีเหรอ
อ่ะเจมเอาไหนดิ
หยิบไม่ดูราคาด้วยเหรอโอ้โห
นี่มี secret เหรอ
นี่มีนี่ไงเจมเอาหนึ่งดิเจมหยิบดิโอ้โหเครียดดิ
ได้แหละ อ่ะ
เอ้ยอันนี้มันมีตัว secret อยู่นะอันนี้เทมากอ่ะแคม
อ่ะนี่
เฮ้ยแน่ใจปะเนี่ย
เออ
ไม่ต้องเขย่าด้วย
ของพวกนี้เขาห้ามเขย่าเดี๋ยวของจะเสีย
เดี๋ยวมัน
อันนี้ผมขอนะครับ
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นขวาร้าย
โอ้โหชอบ
ชอบเสี่ยง
เออ
อ๋อมันมี secret ตัวนี้ฮะโอเค อันนี้ป่ะไอ้เหี้ยมันมีที่นี่ติดด้วยดูดิ
เดี๋ยว ให้พี่เลือกติดนะโอ้โห
หมอยใครหมอยเทวดาเขาส่งมาเอาไปด้วย
อ่ะ
ตัวนี้มี secret นะ
อืมอืมอืม
นี่ อันนี้มันเป็นซองอะไรไม่รู้ว่าข้างในมันดูนิ่มๆมันน่าเปิดเนี่ยอ่ะเจมหยิบอันนึงดิ
What the dog doing?
มึงก็จับอยู่อันเดียวอะ
เออรอด่าอยู่
เป็นตัวนี้ทุกคนมันก็มี secret อยู่นะขออันนี้อีกอันหนึ่งได้ปะ
อ๋อจะเอาให้ได้ถ้าได้สองตัวขึ้นมา
เพิ่มไป2 ชิ้นเลย
งั้นก็เป็นชายสองหญิงหนึ่งโอเค
ใช่อันขออันนี้อีกอันหนึ่งนะ
เอ้ยไม่ใช่หญิง
ขอลุ้นมันต้องมีให้ลุ้นอันหนึ่งว่ะ จำจีมะเขือเปาะแปะละเพาะแมวแฟนพายเรืออกสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเดี่ยมเด่มมองมองนกขุนทองร้องผู้สัตว์
แล้วจำไม่ได้เลย โอ้โหไปซะไกล
เราไปเปิดที่บ้านนะครับว่าเราจะได้ secret แต่ละรุ่นไหมกับมินิโซ โอเควันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อมาครบเป็นเซตเป็นกล่องนะปกติเวลาซื้ออะไรพวกนี้มันก็จะมาเป็นเซตเป็นกล่องมันก็มีนะแต่ว่าทุกคนอ่ะหยิบมาคนละกล่องเรียกได้ว่าวันนี้หาตัว secret กันนะฮะ เริ่มจาก Toy Story ก่อนนะ
มา
กล่องนี้นะ
คาวบอย
ตัวนี้เนี่ยกล่องนี้เนี่ยทุกคนมันจะมีตัว rare อยู่ใช่ไหม secret คือตัวนี้คือตัวเอเลี่ยนนะครับผมหาตัวนี้นะคือตัวนี้ได้มาแล้วก็จะเฉยๆนะดวงเราจะได้ไหมนะครับผมมาวันนี้โอ้โหได้เปิดของแพงฮะตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเปิดยังไงอะ
ผมไม่เป็นเลยว่ะ ผมไม่เป็นเลยว่ะ
ไม่กล้าฉีก
<laughs> เฮ้ยโอ้โหเวลาแกะออกมาเนี่ยของแพงมันดีอย่างนี้นี่เองเนี่ยมันไม่มีการขาดไปที่อื่นนะเพราะว่ามันเหมือนมันมีพลาสติกอยู่ข้างในเพื่อให้เราแกะด้านนี้ เฮ้ยได้ลุ้นอีกทีนึงว่าเฮ้ย มันแน่นๆเลยแว่แล้วด้านในกล่องเนี่ยนะครับผมเขาก็มี แบบนี้มาให้หรือว่ามันจะคือเจสซี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
คือไม่ให้กูเปิดลุ้นหน่อยเหรอวะ
เป็นกิมมิคเฉย
อ๋อเป็นกิมมิคหรือเปล่า
คำดูก่อนดิว่ามีหมวกเปล่า
มีหมวกมีหมวก
จริงเหรอ
<laughs> มีหมวกมั้ง นี่ฮะ โหจับโดนหมวกว่ะ เชี่ยเจสซี่จริง
อืม
คือมึงแบบให้กูดูใบนี้เลยจบถ้ากล่องนี้นะทุกคนเจอใบนี้แสดงว่าของมินิโซนะก็จะเจอเป็นแบบเป็นตัวตามนี้เลยนะฮะได้เจสซี่มาเจสซี่ก็ได้จับเจิบนี่มันดูมั่นคงแน่นหนาดีนะมีขาขยับได้ขาพับได้
แขนด้วย
ถอดหัวได้ไหมไม่ได้หมุนหัวได้ หมุนหัวได้นะมินเนี่ยนฮะ เป็นมินเนี่ยนสีเหลืองนะแล้วมันมี2อันนะเราซื้อมา2อันมีมินเนี่ยนสีอันนี้ด้วยตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว rare ทุกคนมันจะเป็นตัวนี้ตัวเล็กๆมันดูกลมๆเนาะ
เออ
ไม่มีอะไรนะแต่ถ้าไปอันนี้มันดูแบบยาวๆสูงๆนะ เฮ้ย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  บ้าโอ้โหได้มินเนี่ยนตัวนี้ตัวธรรมดาป่ะ ทุกคนนะครับผมได้ตัวนี้ฮะไม่ใช่ตัว rare ฮะแล้วก็ตัว rare ไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วยนะ ตัว rare มันเป็นแบบเดี๋ยวถ้าจะ หา
Question mark อะ
ใช่เดี๋ยวถ้าหารูปเจอเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับแต่งานดีว่ะเฮ้ยเรียบนะครับหรูอลังการงานสร้างมากผมนี่เยอะกว่าปังปอนหน่อยนะนอนอยู่กับเจสซี่แล้วกันนะให้โอกาสมินเนี่ยนทีไหมตัวนี้ใครหยิบ
เออนี่ผมหยิบอันนี้ผมหยิบ
ตัวนี้เราตามหาตัวนี้เป็นมินเนี่ยนขนมผิงนะที่เป็น secret นะโอมาเธอนะก็ไลแม่มา โอมาเธอนะขนมผิงจงมาก็บอกแล้วว่าอย่าช้าอยากได้ขนมผิงยังไงเอ้ย
เกลือเป็นเครื่องปรุงที่นอกจากจะมีรสเค็ม เกลือยังมีประโยชน์อีกมากมาย
เควินนะเควินคีเรียสแล้ว
อ๋อเควินมันอยู่ในแก๊งมันนั่นแหละสามตัวหลักอะ
อ๋อจะยังเป็นตัวหลักอยู่ใช่ไหมแต่ชุดก็เป็นชุดไฟๆนะอันนี้เป็นธีมอะไรเนี่ยคริสต์มาสหรือเปล่าอ๋อเป็นธีมคริสต์มาสนะ
ใช่
อืม
เดินมาอยู่ได้ใกล้ๆเนี่ยก็น่ารักดีนะ
อันนี้ของจริงหมดเลย
ต่อไปมินเนี่ยนต่อแป๊ะอย่างนั้นมันมินเนี่ยนมาแล้วอ่ะมันมีมินเนี่ยนอีก
ยังมีมินเนี่ยนอีกเหรอเนี่ย
แต่อันนี้เป็นแบบกล่องฮะมินเนี่ยนเหมือนกันครับมินิโซโอ้ยมันดูพรีเมียมเว้ยหรูหราตัว secret เขาก็จะเป็นตัวสีแดงมินเนี่ยนนี้มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกด้วยตัวนี้
อ๋อติดสติกเกอร์
โอ้มันติดแบบนี้นะมันเลยแบบว่าดึงออกมาได้สวยงามนะโอ้โหไม่เคยเปิดของแพงซะด้วยโอ้โหเปิดในเปิดเปิดในเปิด อย่าบอกนะว่ามีแบบอุ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหบอกไปแล้วนี่
บอกเลยนี่
บอกเลยนะ
เอาตัวนี้ก็ตัวแรไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหล ตัวแรเหรอไม่ใช่ตัวแรมีเป็นตัวนี้เฮ้ยมืดปะเนี่ย
แลดู
ไม่
ไม่มืดจ้ะ
ไม่
ตัดแม่งเลย แกะในแกะแล้วก็แกะในแกะโอ้โหชัดเลย
บอกมาให้เลยเหรอ
นะครับ นี่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว rare ว่ะก็เป็นตามการ์ดแบบนี้เลยทุกคนโอ้ยไม่เจอแล้วว่าดวงมันไม่ดีเลยวะมันหายากเหมือนกันนะเนี่ย
เออยังเหลืออีกหลายกอง
แล้วแต่ว่าลมลุกได้นะเขาบอกนี่ banana banana อ่ะโดนัลไหมตัวนี้ใครจิบ
เออตัวนี้ผมหยิบตัวแรกเลย
อันนี้เจมหยิบมานะตัวนี้ตัว rare นะครับมันก็จะเป็นตัวที่ใส่หมวกรับปริญญานะ secret ว่ะไม่มีใครรู้ได้ตัวนี้นะ นี่ไม่อยากดูการ์ดเลยว่ะไม่ดูการ์ดมันมีการ์ดอีกแล้วผมไม่ดูการ์ดนะ
เอออย่าดูการ์ดเอออย่าไปดูการ์ด เอออย่าไปดูการ์ด
ลุ้นพร้อมกันทุกคนมา โอ้ย เฮียตกใจเลยโอ้โหได้ตัวหน้าปกเลยน่ารักนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่ะแต่ไม่ใช่ตัว
อ๋อ
secret ว่ะนี่นะ เฮ้ยแต่ว่างานมันนุ่มนวลมือมากทุกคนถึงแม้ราคามันจะแบบ
แพง
แพงนะฮะ
เออมันแพงจริงอะ
<laughs> มันเป็นตัวยางนะแต่ว่างานมันดูเนี้ยบนุ่มมือมากเลยคนมันก็ดูน่ารักนะใครที่เอาไว้เก็บสะสมสายสะสมอะไรอย่างนี้นะต่อไปไหม
แย่เหรอ
บีแบร์ ตัวบีแบร์ตัว secret นะครับมันก็เป็นแบบตัวนี้นะนี่อันนี้นี่มันคือแบบตัวธรรมดานะ secret คืออันนี้นะครับผมอ่ะมาครับผม
เว้ยอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ดเชียร์ละ
ยังไม่เห็น เอ๊บอันนี้ทิ้งเลย
ตัดไปโดนหัว
ยังไงหุ้ยน่ารักมีบีเบียตัวเล็กด้วยมันอุ้มตัวเล็กด้วยอ่ะลองประกอบเลยไหมเฮ้ยตัวนี้น่ารักมากดูดิ เนี่ย
อุ้มตุ๊กตาหมี
มันอุ้มตุ๊กตาหมี
อืม
ตุ๊กตาเป็นบีอุ้มตุ๊กตาหมีแล้วมันมีฐานให้ด้วยนะเอ๊ะอ๋อมันเป็นวางได้แบบนี้
แม่เหล็กเหรอ
เหรอเอาความกูไปแล้ว เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะความน่ารักเต็ม10ผมไม่10เลยมันอุ้มแบบว่าตุ๊กตาหมีอ่ะอันนี้เป็นตัวอะไรนะ Colorful Candy นะก็เป็นในเซตของการ์ตูนของดิสนีย์นะครับผมตัวแรกมันเป็นตัวแบบเนี่ยมันมี2หัวถ้าจำเจอ2หัวมันก็ได้ใช่ป่าวะเอ้ย โอ้โหชีวิตจะได้แล้ววะโอ้โหไม่ได้วะซองเขาแกะออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะโอ้โห ตัวนี้ได้ตัวแรกเลยได้ตัวแรกแบบตัวแรกเลยทุกคนเดี๋ยวเขามันเป็นไงวะเอาเฮียหลุดแล้ว
อ้าว
ต่อได้
มันต่อได้อะไรเนี่ยมันคือตีมาอะไรวะกลมๆแบบนี้นะแล้วก็มีหลอดด้วยมันเป็นแค่แบบ
ได้
ทำเท่ๆไปอย่างนั้นนะครับ
ทำเป็นแบบธีมลูกกวาด
อ๋อ
ผมว่าเฉยๆนะอันนี้นะเฉยๆตัวนี้นะฮะโอ้โหนี่เราเปิดกล่องสุ่มมาที่พระเจ้าแห่งกล่องสุ่มไม่เคยช่วยเราเลยหรือไงฮะ
เทพเจ้าแห่งกล่องสุ่ม
ไม่บอกวันวันมึงทำบุญบ้างบอกไว้
โอ้โห
ไม่ให้พรพวกมึงหรอกเนี่ย
ผมไหว้ติงจุยทุกวัน
อ๋อ
ว่ายังไงว่าแบบจริงจังเหรอ
ไหว้อย่างเงี้ยดีครับเอาตัวนี้หน่อยนะเปิดต่อไป
อันนี้ดูสีสันเลยนะ
น่าจะเป็นหมีในเรื่องของ Toy Story นะและตัว secret นี่จะเป็นสีนี้เป็นใสๆสีชมพูแบบนี้นะทุกคน เปิดกล่องสุ่มมาตั้งนานนมจะเกลือตลอดไม่ได้นะโอ้ยหนักกว่าตัวเนี้ย
ความอยู่
อ๋อ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีชมพูสีชมพูสีชมพูแล้วไงแล้วไง โอ้ยเฮียตัวธรรมดาไอ้สัส
ข้างหน้าข้างหน้าธรรมดาธรรมดา
ตัวที่3นับจากแถวบน
อ๋อ
โธ่เอ้ยคุณแม่ เออแน่นดีว่ะ
เอาป่ะตัวเนี้ย พี่เอาป่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ แต่ก็น่ารักดีนะผ่านมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ได้เลย secret ความเกลือที่แท้จริงเลยว่ะตัวเนี้ยถ้าตัว rare เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นตัวนี้นะเป็นตัวสปอนบ็อบเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่ออากาศเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสีได้ด้วย
เออ
เฮ้ย
ตัวนี้เนี่ยมีแบบกิมมิคให้เล่นนะ
เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟิต
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเปิดมาเป็นแบบนี้ว่ะนะแล้วก็เฮ้ย เฮ้ย
มีปิดไว้อีกชั้นเหรอ
ฐานฐานฐาน
โหเฮ้ยจะตัวนี้ปะเนี่ยมันชื่ออะไรนะโหได้ตัวนี้ว่ะตัวนี้มันชื่ออะไรวะ
เป็นปลาหมึกใช่ไหม
ไอตัวที่มันขายเบอร์เกอร์ได้ตัวที่ขายเบอร์เกอร์ว่ะเกอร์อ่ะไม่ได้สปอนบ็อบ เออได้ตัวขายเบอร์เกอร์โอ้โหแต่ต้องประกอบว่ะนึงนะขอประกอบก่อนนะ
ตอนนี้ยังมีวิธี
ใส่หน้ากากครับรวมร่างครับ อุ้ยใส่เข้าพอดีเลยนะครับผมมันสนุกอย่างนี้นี่เองนะฮะใช่แล้วก็ใส่จมูกทีหลัง โอเค โอ้โห อย่างน้อยอะมันก็ดูเท่เว้ยเฮ้ทำได้สวยอีกกูอ่ะเอาเว้ยมันก็ดูเท่นะ
แต่จริงๆพวกนี้มันมันก็ไม่ได้แย่นะมันดีอะ
ใช่แต่อยากได้แพทริกไง
อืม
อ่ะอันนี้กล่องอะไรมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
อ๋อเป็นฐานให้เฉยๆไง
อืม
สองกล่องนี้คุณไม่ได้อยากได้ตัวเมนมันเลย
ใช่คือตัวมันเป็นตัว secret เลยเห็นไหมนี่จะเป็นแบบตัวแบบม้าน่ารักนะแต่ที่ผมอยากได้คือตัวนี้ อ่ะมาฮะผมอยากได้จริงๆครับตัวนี้ฮะขอลุ้นเลยซื้อมา2กล่องฮะวันนี้ให้โอกาสเอง2กล่องกันเลยไม่มอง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  โอ้ยมันมีสีชมพูมีสีชมพูวะ เอ้ย เหี้ยหมาเหี้ยหมา
เยี่ยมว่ะเฉยว่ะ
ได้เป็นตัวแรกเลยทำไมหยิบได้ตัวแรกวะ แม่งเอ้ย
original ไง
มันก็ดูดีนะของเขิงอะไรเงี้ย
<laughs> เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
เฮ้ยมันมีหมอนนะเฮ้ยน่ารักดูดิ
เฮ้ย
หมอนหมาเป็นแบบนี้นะมีหมอนอยู่อ่ะนั่งไปแบบ
อืม
นี่มันมีลูกมาด้วยนี่หมาตัวเล็กแล้วก็หมาตัวใหญ่ นี่เห็นปะ
มันหมีนี่
หมีเหรออ่ะตั้งเป็นเซตไว้อ่ะกูไม่ได้อ่ะเหลือสุดท้ายนะอ่ะไม่คาดหวังเลยแล้วกันเอามาก็เอามาเฮีย
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เออ
โอ้แล้ว
<laughs>
เอ้ย เอ้ยสองกล่องกันด้วยเนี่ย
บาทเดียวอ่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นข้างในยังไม่เห็นยังไม่เห็น secret มาวันนี้เราตามหา secret หูขาใหญ่ๆแบบนี้ แมว โอ้ยมาให้เต็มเลยนะหมดแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ไม่เหลือไอ้เหี้ยอะไรแล้วไอ้สัตว์
เหลือดิเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย
อ๋อเอานี่เอามาทำไมวะแมวมันมีอะไรวะอันนี้
เออ
แล้วก็มีอะไร อ่ะ
เซตอาบน้ำ
เสื้ออาบน้ำอ่ะ
อ่ะ
หมดละอ่ะ
มีคาบุกิอันนึงแล้วก็หวี
แต่ไม่ท้อเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเจอก็เอาอีก
เดี๋ยวเอาอีกไม่เป็นไร
<laughs>
โอเคครับวันนี้ก็ได้รู้กันไปแล้วว่าหมิงขั้วโลกนั้นไม่มีดวงเรื่องของแพงก็เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าอยากให้มี EP 2 บอกฮะเผื่อแก้มือเผื่อแก้มือเผื่อแก้มืออ่ะยังไงแล้วก็อยากให้เราเปิดตัวไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะฮะว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเดี๋ยวผมว่าต้องไปทำบุญกันหน่อยแล้ววะโอเควันนี้ลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมบ๊ายบาย
เย้